สวัสดีค่ะบทเรียนชีวิตจากคู่สมรสในพระคัมภีร์วันนี้นะคะเราจะมาดูคู่ดาวิดกับมีคาลคู่นี้นะคะจะมีเนื้อหาอยู่ในพระคัมภีร์ของเราหลายตอนนะคะเช่นในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบสี่บทที่สิบแปดบทที่สิบเก้าบทที่ยี่สิบห้าในสองซามูเอลก็มีนะคะตั้งแต่ในบทที่สามบทที่หกบทที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ในหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบห้าดิฉันจะสรุปเรื่องราวของคู่นี้ให้พวกเราฟังนะคะเริ่มต้นนะคะเรามารู้จักมาดูดาวิดกันก่อน คำว่าดาวิดนะคะชื่อนี้มีความหมายที่ดีมาก ในภาษาฮีบรูคำนี้แปลว่า beloved หรือว่าแปลว่าผู้ที่เป็นที่รักนะคะดาวิดเป็นบุตรของเจสซีมาจากบ้านเบธเลเฮมแล้วก็เจสซีเนี่ยเขามีบุตรทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนดาวิดเป็นคนสุดท้องนะคะพระคัมภีร์บันทึกว่าดาวิดเนี่ยเป็นผู้ชายผิวแดงๆมีหน้าตาดีและรูปร่างงามด้วยนะคะดาวิดเนี่ยได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อจากกษัตริย์ซาอูลนะคะได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์องค์ที่สองของประเทศอิสราเอลเขาได้รับการเจิมจากผู้เผยพระวจนะซามูเอลนะคะให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองต่อจากซาอูลนะคะหลังจากที่ ได้ขึ้นครอบครองทั้งยูดาห์แล้วก็อิสราเอลทั้งหมดแล้วนะคะดาวิดเนี่ยก็ตัดสินใจนะคะที่จะตั้งเมืองหลวงแห่งใหม่นะคะเขาก็เลยเข้าไปยึดกรุงเยรูซาเล็มจากคนเยบุสนะคะเราสามารถอ่านได้ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่ห้านะคะแล้วก็ตั้งให้เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองหลวงใหม่แล้วก็ให้ชื่อว่าเมืองของดาวิดในระหว่างการรบนั้นนะคะดาวิดก็ได้ออกคำสั่งนะคะผู้ที่ต่อต้านทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นคนง่อยคนตาบอดคนพิการนะคะพวกนี้ต้องถูกฆ่าตายแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะทั้งคนตาบอดคนง่อยนะคะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเขตพระนิเวศของพระเจ้าพี่น้องคะดาวิดเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นคนที่มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านมืดนะคะเราจะฟังตัวอย่าง ชีวิตของเขาไปนะคะดาวิดน่ะได้สร้างพระราชวังนะคะในเมืองนั้นนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่ดาวิดทำก็คือเขาได้อัญเชิญหีบพันธสัญญานะคะจากเมืองคิริยัต เยอาริมเนี่ยไปยังกรุงเยรูซาเล็มด้วยเราสามารถอ่านได้ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่หกนะคะแล้วก็ได้ตั้งหีบพันธสัญญานั้นนะคะไว้ที่ตรงกลางเต็นท์ที่ทรงตั้งไว้เนี่ยเป็นพิเศษนะคะเวลานั้นยังไม่มีพระวิหารนะคะ ต่อมานะคะดาวิดเนี่ยเราจะพบว่าเขามักจะได้รับคำยกย่องสรรเสริญนะคะว่าเป็นผู้ที่รักแล้วก็ยำเกรงพระเจ้ามากๆเลยพระคัมภีร์เนี่ยมีบันทึกว่าดาวิดเนี่ยเขาชอบเล่นการเมืองแล้วก็บางครั้งดาวิดก็ติดสินบนดาวิดได้สร้างอาณาจักรเนี่ย จะว่าไปก็สร้างอย่างโหดเหี้ยมเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่นนะคะเชบานะคะชาวเบนจามินนะคะเขาก็ถูกฆ่าตัดศีรษะนะคะเพราะว่าได้นำคนเนี่ยมาก่อกบฏต่อต้านดาวิดที่ตำบลอาเบล แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราพบว่าดาวิดเนี่ยอนุญาตให้คนกิเบโอนนะคะมาฆ่าคู่เขยนะคะสองคน แล้วก็ยังฆ่าหลานของซาอูลอีกห้าคน และเมื่อตอนที่ดาวิดใกล้ตายนะคะกษัตริย์ดาวิดเนี่ยได้ขอกับกษัตริย์ซาโลมอนนะคะขอยืมมือซาโลมอนนั่นเองนะคะให้ฆ่าโยอาบนะคะโยอาบเนี่ยซึ่งเป็นทั้งหลานของเขาแล้วก็เป็นอดีตแม่ทัพของเขาเอง แล้วก็ฆ่าชิเมอีด้วยนะคะเพราะว่าชิเมอีเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเขาได้สาปแช่งนะคะดาวิดในขณะที่ดาวิดเนี่ยหลบหนีอับซาโลมทั้งทั้งที่ดาวิดเนี่ยให้คำมั่นสัญญากับชิเมอีนะคะว่าจะไว้ชีวิตเขานะคะแต่ว่าหลังจากที่ชิเมอีเนี่ยสารภาพความผิดแต่สุดท้ายนะคะดาวิดก็ยืมมือซาโลมอนนะคะให้ฆ่าชิเมอีแทนดังนั้นเราก็จะเห็นว่าดาวิดก็มีด้านมืดหลายอย่างเหมือนกันนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยเราพบว่าดาวิดมีภรรยาหลายคนนะคะมีนางมีคาลนางอาฮิโนอัมนะคะที่เป็นชาวยิสราเอลมีนางอบีกายิลนะคะที่เป็นภรรยาม่ายนะคะของนาบาลมีนางอามาคานะคะที่เป็นธิดาของทันไมกษัตริย์ของเมืองเกชูแล้วมีพระนางฮักกีดนะคะนางอบิดันพระนางเอกลานะคะแล้วก็ในพระธรรมสองสมีบทที่สามข้อสองถึงห้าบันทึกว่ากษัตริย์ดาวิดนี่นะคะมีบุตรชายบุตรหญิงนะคะแล้วก็ภรรยาหลายคนทีเดียวเอาละค่ะเรามารู้จักมีคาวนะคะมีคาวชื่อนี้มาจากภาษาฮีบรูแปลว่า who is like God หรือที่แปลว่าใครที่เหมือนพระเจ้านะคะดังนั้นชื่อนี้เนี่ยจึงมีความหมายเดียวกับคำว่ามิคาเอลหรือ มีคาที่เป็นผู้เผยพระวจนะเธอเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์ซาอูลนะคะกับพระนางอาฮิโนอัมนะคะกษัตริย์ซาอูลเนี่ยมีลูกทั้งหมดห้าคนนะคะสามคนแรกเนี่ยนะคะผู้ชายสามคนนะคะก็คือโยนาธานอิชวีแล้วก็มาคีชูอานะคะแล้วก็มีลูกสาวสองคนก็คือเมราบกับมีคากษัตริย์ซาอูลเนี่ยได้ยกมีคาวเนี่ยให้เป็นภรรยาคนแรกหรือเป็นมเหสีของกษัตริย์ดาวิดนะคะแต่ว่าต่อมาภายหลังเนี่ยซาอูลนะคะก็กลับยกเธอเนี่ยไปให้กับผู้ชายอีกคนหนึ่งชื่อว่าปันทีนะคะบุตรลาอิสชาวกะลัมนะคะต่อมาภายหลังนะคะกษัตริย์ดาวิดเนี่ยก็ให้อับเนอร์นะคะซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ของซาอูลนะคะต้องไปเอาตัวมีคาวที่อยู่กับปัลลีเนี่ยกลับมาอยู่กับพระองค์ด้วยแล้วก็สุดท้ายนะเราพบว่าเรื่องราวของมีคาวเนี่ยเธอเนี่ยไม่มีบุตรของตัวเองนะคะแต่ว่าได้ช่วยนะคะเลี้ยงดูบุตรของพี่สาวคือนางเมราบนะคะห้าคนที่ตัวนางเมราบเองเนี่ยนะคะเสียชีวิตลงจากการคลอดบุตรก่อนกำหนดพี่น้องคะมีคาวเนี่ยเป็นเจ้าหญิงแต่ดูเหมือนว่า จะเป็นเจ้าหญิงที่ไม่ได้รับคำสรรเสริญเท่าใดนะเธอเป็นผู้หญิงที่ต้องการการได้รับเกียรติจากสามีที่จริงผู้หญิงทุกคนก็ต้องการได้รับเกียรติจากสามีนะคะแล้วก็มีคาลเนี่ยดูเหมือนว่าเธอจะรักดาวิดข้างเดียวกษัตริย์ซาอูลนี่นะคะได้กล่าวคำปฏิญาณนะคะว่าใครก็ตามนะคะที่สามารถล้มฆ่าโกลิแอตได้นะคะพระองค์เนี่ยจะแต่งตั้งชายคนนั้นนะคะให้เป็นราชบุตรเขยแล้วก็จะยกเมราบพระราชธิดาคนโตให้เป็นภรรยาแต่กษัตริย์ซาอูลเนี่ยเปลี่ยนใจนะคะแล้วก็ยกเมราบเนี่ยไปให้กับผู้ชายคนอื่นต่อมาเมื่อดาวิดเองเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงนะคะกษัตริย์ซาอูลก็เริ่มอิจฉาดาวิดพระองค์ก็เลยออกอุบายอีกนะคะบอกดาวิดว่าให้ดาวิดเนี่ยต้องไปฆ่าแล้วก็ไปตัดหนังหุ้มปลายองคชาตของคนฟิลิสเตียเนี่ยหนึ่งร้อยชิ้นเพื่อว่าดาวิดเนี่ยจะถูกฆ่าจากความพยายามครั้งนี้นะคะแต่ขณะเดียวกันนะคะพระองค์เองก็ทราบว่ามีคาพระราชธิดาองค์เล็กของพระองค์เนี่ยหลงรักดาวิดกษัตริย์ซาอูลเนี่ยก็เลยใช้เธอเนี่ยนะคะเป็นเหมือนสินจ้างหรือว่าเป็นเหมือนรางวัลตอบแทนให้กับดาวิด แล้วก็เมื่อดาวิดเนี่ยฆ่าคนฟิลิสเตียได้ถึงสองร้อยคนนะคะกษัตริย์ซาอูลก็เลย กึ่งกึ่งถูกบังคับนะคะต้องยกมีคาเนี่ย ให้กับดาวิดตามที่ได้เคยตรัสไว้นั่นเองนะคะดิฉันอยากจะเชิญชวนพวกเราเนี่ยเรียนรู้บทเรียนชีวิตของคู่นี้เนี่ยนะคะโดยพิจารณาเรื่องราวเนี่ยจากฝ่ายหญิงก็คือจากฝ่ายของมีคาพี่น้องคะแท้จริงแล้วมีคาเนี่ยรักดาวิดนะคะเนื่องจากว่าดาวิดเนี่ยเป็นนักรบหนุ่มมีชื่อเสียงดีตั้งแต่ก่อนเข้ามารับราชการกับ พระบิดาหรือว่ากษัตริย์ซาอูลนะคะจึงไม่น่าแปลกใจนะคะที่มีคาเนี่ยจะตกหลุมรักชายหนุ่มรูปงามหน้าตาดีเก่งแล้วก็ยังเป็นผู้ที่ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะอวยพรเขาในทุกๆด้านของชีวิตเลยนะคะเมื่อบิดาของเธอคือกษัตริย์ซาอูลเนี่ยยกเธอให้เป็นภรรยาของดาวิดดูเหมือนมีคาเนี่ยก็น่าจะสมปรารถนาใช่ไหมคะอย่างไรก็ตามอยากจะบอกว่าเธอก็น่าสงสารนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยถูกยกให้กับดาวิดนะคะแต่ต่อมากษัตริย์ซาอูลคุณพ่อนะคะก็กลับยกเธอเนี่ยให้กับผู้ชายคนที่ชื่อเปาทีนะคะราวกับว่าเธอไม่มีหัวใจไม่มีความรู้สึกนึกคิดนะคะต่อมาอีกเมื่อดาวิดเนี่ย รุ่งเรืองนะคะมีอำนาจมากขึ้นเนี่ย ดาวิดนะคะก็สั่งเรียกนะคะใช้อำนาจนะคะของความเป็นกษัตริย์ในเวลานั้นนะคะเรียกเอาตัวมีคากลับมาอยู่ด้วยอีกนะคะ ดังนั้นเราก็เห็นว่ามีคาก็ถูกย้ายไปย้ายมาแบบนี้นะคะครั้งหนึ่งนะคะมีคาเนี่ยเคยช่วยชีวิตดาวิดเมื่อตอนที่กษัตริย์ซาอูลนะคะสั่งคนเนี่ยเข้ามาล้อมบ้านของดาวิดเพื่อที่จะฆ่าหรือสังหาร ดาวิดนะคะแต่ว่าด้วยความรักในสามีนะคะพระคัมภีร์บันทึกว่ามีคาได้หย่อนดาวิดลงทางหน้าต่างและเขาก็หนีรอดไปกษัตริย์ดาอูลนะคะก็เข้ามาต่อว่ามีคานะคะว่าทำไมจึงลวงพ่อแล้วก็ปล่อยศัตรูของพ่อไปนะคะมีคาก็โกหกพ่อตัวเองนะคะบอกว่าดาวิดเนี่ยขู่จะฆ่าเธอนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าแท้จริงแล้วมีคาก็รักดาวิดนะคะยินดีเนี่ยเอาตัวเองนะคะเข้าเสี่ยงเพื่อช่วยคนที่ตัวเองรักแต่ต่อมานะคะเราพบว่ามีคาเนี่ยเริ่มมีใจออกห่างจากดาวิด หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เธอได้ช่วยชีวิตของดาวิดไปแล้วนะคะดูเหมือนว่าความรักที่มีคามีให้กับดาวิดนั้นน่ะเริ่มจืดจางลงอาจจะมาจากหลายสาเหตุด้วยกันเพราะว่าณเวลานั้นนะคะดาวิดเนี่ยกลายเป็นผู้ลี้ภัยต้องคอยหลบหลบซ่อนๆจากบิดาของเธอเองนะคะแล้วก็ไม่มีความชัดเจนในการขึ้นเป็นกษัตริย์ไม่มีความชัดเจนในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตดูเหมือนเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่เลื่อนลอยอยู่แล้วก็ กษัตริย์ซาอูลบิดาของเธอเองนะคะก็ได้ยกเธอให้กับผู้ชายที่ชื่อปันทีซึ่งการยกให้เนี่ยจะว่าไปก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมายของอิสราเอลในเวลานั้นเพราะว่าดาวิดยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ยังไม่ได้แยกขาดจากมีคาส่วนปันทีนั้นนะคะดูเหมือนว่าเขาจะรักมีคามากนะคะเห็นได้จากตอนที่เขาเดินไปเป็นเพื่อนมีคาเดินไปร้องไห้ไปนะคะเพราะว่าเขาถูกบังคับด้วยนะคะต้องส่งมีคาเนี่ยกลับไปอยู่กับดาวิดการกลับไปหาดาวิดในครั้งนี้เนี่ยเป็นการกลับไปเพราะถูกบังคับไม่ใช่เพราะรักสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราเห็นว่ามีคาไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้อาลัยอาวรณ์ที่จะต้องจากเปาทีเหมือนอย่างที่เปาทีเนี่ยแสดงออกให้กับเธอเป็นไปได้ว่ามีคาเองอาจจะต้องการกลับไปใช้ชีวิตที่สะดวกสบายอาจจะต้องการอยากกลับไปใช้ชีวิตในฐานะมเหสีของกษัตริย์ก็เป็นได้เอาละค่ะเมื่อมีคาเนี่ยกลับไปอยู่กับดาวิดในเวลานั้นเนี่ยกษัตริย์ซาอูลเนี่ยเริ่มอ่อนแอลงแล้วนะคะสถานการณ์เนี่ยพลิกผันเราพบว่าพระเจ้าเนี่ยเลือกดาวิดให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อจากกษัตริย์ซาอูลนะคะแล้วก็ดาวิดเนี่ยเมื่อเป็นกษัตริย์แล้วก็สร้างเมืองหลวงตอนนั้นเนี่ยเมืองหลวงอยู่ที่เมืองเฮโบรนนะคะแล้วก็อับเนอร์ที่เป็นแม่ทัพใหญ่ของซาอูลนะคะต้องการที่จะย้ายข้างนะมาเป็นพวกเดียวกับกษัตริย์ดาวิดดาวิดก็ยินดีจะรับอับเนอร์กลับมาด้วยนะคะแต่มีข้อแม้ว่าอับเนอร์เนี่ยต้องไปเอามีคากลับมาเงื่อนไขนี้เองนะคะก็เป็นไปได้ว่าดาวิดเองอาจจะมีใจรักมีคาอยู่แล้วก็ต้องการให้เธอกลับมาเป็นภรรยาคนแรกของเขามาร่วมเป็นมเหสีปกครองเหนือกรุงเฮโบรนในเวลานั้นเรื่องราวยังไม่จบแค่นี้นะคะเมื่อมีคากลับมาอยู่กับดาวิดแล้วนะคะเราพบว่าฉากสุดท้ายเรื่องราวของมีคาเนี่ยจบไม่ค่อยดีในพระธรรมสองซามูเอลบทที่หกนะคะผู้อ่านนะคะพวกเราเองนะคะจะได้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่มีปัญหา ระหว่างมีคากับกษัตริย์ดาวิดในเวลานั้นนะคะกษัตริย์ดาวิดได้ย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วนะคะแล้วก็ได้พยายามที่จะนำหีบพันธสัญญาของพระเจ้าที่ตกไปอยู่ในมือของคนฟิลิสเตียเป็นเวลานานเนี่ยนะคะกลับมาเราต้องเข้าใจนะคะว่าหีบพันธสัญญาในเวลานั้นเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนอิสราเอลนะคะหีบพันธสัญญาแสดงถึงการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้านะคะดังนั้นกษัตริย์ดาวิดนะคะในวันที่นำหีบพันธสัญญากลับมาเป็นครั้งที่สองนะคะพระองค์มีความตั้งใจมากเลยนะคะกษัตริย์ดาวิดเนี่ยมีความชื่นชมยินดีเป็นอย่างมากนะคะพระองค์เองนะคะนุ่งห่มน้อยชิ้นนะคะแล้วก็ทำตัวเหมือนสามัญชนคนธรรมดาถอดเครื่องทรงของกษัตริย์ออกนะคะแล้วก็ได้เต้นรำเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์นะคะด้วยสุดกำลังของพระองค์แล้วก็ดาวิดก็สวมเอโฟดผ้าป่านเมื่อมีคาวนะคะเห็นสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดกระทำนะคะมีคาวเองเนี่ยไม่ได้นึกถึงพระเจ้าเลยนะคะแต่กลับดูถูกการกระทำของสามีผู้เป็นกษัตริย์สำหรับมีคาวแล้วนะคะเธอเห็นว่าสิ่งที่สามีทำเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะพระธรรมสองซามูเอลบทที่หกข้อที่ยี่สิบบันทึกนะคะ คำพูดของมีคาเธอกล่าวว่าวันนี้พระราชาแห่งอิสราเอลได้เกียรติยศนักหนาทีเดียวนะเพคะ ทรงถอดฉลองพระองค์วันนี้ต่อหน้าพวกสาวใช้ของเหล่าข้าราชการของฝ่าพระบาทอย่างกับไพร่คนหนึ่งแก้ผ้าไร้ยางอายโอ้โหคำพูดนี้แรงมากเลยนะคะ แม้ว่าเธอจะอาจจะยังรักดาวิดอยู่บ้าง อาจจะเคยเสี่ยงชีวิตช่วยดาวิดมาแล้วนะคะแต่เธอเนี่ย ไม่ได้รักพระยาเวห์อย่างที่ดาวิดรัก เธอดูหมิ่นสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดทำต่อหน้าประชาชนนะคะ คิดว่าการกระทำที่ดาวิดทำอยู่นั้นเนี่ยเป็นการเสียเกียรติของกษัตริย์ สำหรับเจ้าหญิงหรือว่ามเหสีอย่างมีข่าวแล้วเนี่ยการนุ่งห่มน้อยชิ้นแบบนั้น แล้วก็เต้นรำถวายพระเจ้าแบบนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เธอเนี่ยรู้สึกอับอายแล้วก็เธอเองรับไม่ได้เลยกับการทำแบบนี้สำหรับมีคาแล้วนะคะมีคาไม่เห็นความสำคัญของการย้ายหีบพันธสัญญาของพระเจ้ากลับมาเลยและสิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามีการโต้ตอบกันทันทีดาวิดเองโกรธมากเลยนะคะแล้วก็โต้ตอบมีคานะคะด้วยคำพูดที่รุนแรงเหมือนกันนะคะต่อหน้าคนอื่นนะคะดาวิดพูดนะคะในข้อต่อมาว่าเป็นสิ่งที่ทำเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ผู้ทรงเลือกเราไว้แทนเสด็จพ่อของเจ้าและแทนราชวงศ์ทั้งสิ้นของพระองค์เพื่อทรงแต่งตั้งให้เราเป็นผู้นำเหนือประชากรของพระยาเวห์เหนืออิสราเอลเราจึงเริงโลดเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เราจะยอมถูกดูหมิ่นยิ่งกว่านี้และเราจะเป็นคนต่ำต้อยในสายตาเราและพวกสาวใช้ที่เจ้าพูดถึงนั้นสำหรับพวกเขาเราจะเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติ ดาวิดพูดโต้ตอบกลับทันทีเลยนะคะ สุดท้ายนะคะจากการปะทะคารมอย่างรุนแรงของคู่นี้นะคะต่อหน้าประชาชนมากมายนะคะพระคัมภีร์บันทึกว่า และมีคาราชธิดาของซาอูลก็ไม่มีบุตรจนถึงวันสิ้นชีพ ประโยคนี้เองนะคะเป็นไปได้ว่ามีคาคงจะแยกอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวิดเองเนี่ยก็มีภรรยาหลายคนในเวลานั้นใช่ไหมคะเป็นไปได้ว่าดาวิดก็อาจจะตั้งใจแยก อยู่กับมีคานะคะเพื่อไม่ต้องการที่จะมีลูกหลาน ของซาอูลเนี่ยเกิดมาอีกเลยนะคะการไม่มีบุตรของมีคานะคะจึงเป็นเหมือนการลงโทษลงโทษเธอในความผิดที่เธอกล่าวดูถูกสามีต่อหน้าประชาชนแล้วก็ในเชิงที่เธอคำพูดนั้นเนี่ยไม่ได้ให้เกียรติกับหีบพันธสัญญาของพระเจ้าด้วยดาวิดนะคะไป adopt หรือว่ารับบุตรกำพร้าห้าคนของเมราพี่สาวของมีคามารับเลี้ยงดูนะคะแล้วก็ให้มีคาเนี่ยเลี้ยงดูเด็กห้าคนนี้นะคะเรื่องราวของมีคาจึงจบลงด้วยชีวิตที่เศร้าใจพี่น้องคะจากเรื่องราวของคู่นี้นะคะทำให้เราเห็นว่าความรักของคู่สมรสหลายๆคู่เนี่ยอาจจะเริ่มต้นด้วยความรักใช่ไหมคะแต่อาจจะจบลงด้วยความเกลียดชังหรือว่าแยกกันอยู่นะคะไม่ว่าจะแยกห้องแยกบ้านหรือว่าแยกทางกันเลย ความเข้าใจผิดระหว่างคู่สมรสเนี่ยค่ะอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอๆหากเราเนี่ยไม่รู้จักควบคุมไม่ควบคุมอารมณ์ไม่ควบคุมลิ้นไม่ได้ควบคุมคำพูดการปะทะคารมแบบนี้ทำให้สองคนเนี่ยนำไปสู่การแตกแยกกันนะคะครอบครัวแตกสลายได้มีคาเองเนี่ยไม่ได้พยายามที่จะเข้าใจสามีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสามีเนี่ยเป็นผู้รับใช้เป็นคนของพระเจ้าแถมเป็นกษัตริย์ด้วยอีกต่างหาก ทำให้เธอเนี่ยตัดสินสามีอย่างผิดๆตัดสินการกระทำของสามีอยู่ในใจเพราะว่าเธอเนี่ยแอบมองเห็นการเต้นรำของดาวิดที่ช่องหน้าต่าง พี่น้องคะจากหนังสือสร้าง อี คิว ให้ชีวิตคู่นะคะโดยศาสตราจารย์แพทย์หญิงอุมาพรตังคสมบัติดิฉันขออนุญาต นำคำแนะนำที่ดีๆจากหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณหมออุมาพรให้คำแนะนำว่าคู่สมรสที่ดี ควรจะต้องมีปิยวาจานะคะอันที่หนึ่งจงให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยคำพูดสุภาพอย่าพูดคำหยาบคายต่อกันสามีหรือภรรยาเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญในชีวิตของเราทั้งเขาและเธอเนี่ยไม่ควรจะได้ยินคำหยาบคายจากปากของเราเลยนะคะประการที่สองอย่าใช้คำพูดที่ทำลายความรู้สึกอย่างเช่นคำตำหนิหรือว่าคำวิพากษ์วิจารณ์บุคลิกลักษณะของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเช่นคุณเนี่ยช่างไม่มีน้ำใจเลยหรือว่าเธอเนี่ยไม่อดทนเลยคำพูดเหล่านี้นะคะเป็นคำพูดที่ตัดสินบุคคลนะคะประการที่สามอย่ากล่าวคำละลาบละลวงไปถึงบุพการีของอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้ต้องห้ามเลยนะคะทำไม่ได้นะคะประการที่สี่ พยายามที่จะพูดคำชม คำหวานให้มากขึ้น รู้จักกล่าวคำขอบคุณในสิ่งที่ดีๆที่เขาหรือเธอเนี่ยทำให้กับเรานะคะ ประการที่ห้า หัดชมให้มากขึ้น เราเนี่ยมักจะตำหนิกันมากกว่าชม การชมนะคะเป็นการให้แรงเสริมที่ดีมากกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เมื่อคุณชมอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมที่ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ ลองดูนะคะ ดังนั้นคุณควรจะบอกว่าคุณชอบเขาตรงไหน คุณชอบเธอตรงไหนนะคะ มีอะไรที่เขาหรือเธอเนี่ยนะจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้บ้าง รับรองว่าการพูดแบบนี้เนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ รู้สึก ชื่นใจแล้วก็ถูกใจมากขึ้น ประการที่หกนะคะ หนังสือแนะนำว่ารู้จักให้กำลังใจ รู้จักการประคับประคองทางจิตใจนะคะ ที่จะทำให้ คู่สมรสของเราเนี่ยรู้สึกว่า เราเนี่ยเข้าใจเขานะคะ เราอยู่เคียงข้างเขา ดังนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยมีความรักความผูกพันกันมากขึ้น และประการสุดท้ายนะคะ อย่าบ่นนะคะ แต่ถ้าทนไม่ไหวจริงๆนะคะ ก็บ่นแต่ว่าให้น้อยๆหน่อย พี่น้องคะ เราจะมีปิยวาจาได้ ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยมองคู่ของเราในแง่บวก มองว่าเขาหรือเธอเนี่ยเป็นมิตรที่ดีไม่ใช่ศัตรูนะคะ แล้วเราก็ต้องพยายามที่จะฝึกตัวเองนะคะ ให้มีสติมากขึ้นนะคะ ในเวลาที่เราจะพูดคุยกัน สุดท้ายอยากจะบอกว่าปิยวาจา อย่าเก็บไว้สำหรับคนอื่น คนแรกที่ควรจะได้ยินสิ่งนี้จากคุณก็คือคู่ของคุณเอง เริ่มต้นมอบปิยวาจาแก่กันและกันเสียตั้งแต่ในวันนี้ และชีวิตคู่ของคุณจะมีความสุขขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคู่เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ